กระบะโคตรถูก ขายยอดจัดมีเงินเหลือ ผมแนะนำคันนี้ออโต้ครับผม บอกได้เลยเป็น Ford Auto สวยยังไงล่ะครับ ผมให้นำความคุ้มค่าก่อนครับ คันนี้ผมขายถูกสุดในตลาดแล้ว สภาพสวยไม่พอ เงินเหลือก็ทำได้ แล้วผมขอบอกนะครับ ตัวนี้นะครับ รายได้นะครับ แค่ 12,000เอาคันนี้ได้แล้ว ถูกไหมล่ะ คุ้มไหมล่ะ มาต่อครับบันไดข้างมาพร้อม ตัวนี้กุญแจรีโมทอย่างนี้เลยครับ ยังไม่พอครับคันนี้นะครับ ความสวยงามมันสวยยังไงเรามาดูกันดีกว่า นี่ครับ ด้านข้างนะครับผมนี่ สวยกิฟจริงๆอ่ะผมอยากจะให้มาดูก่อนนี่เราต้องอวดกันนิดนึงนี่ตะเข็บข้างๆนะครับ สวยกิฟ บอกได้เลยไม่มีชนหนักไม่มีเลย ถ้ามีชนหนักเอามาคืนกันได้เลย ผมกล้าคำนี้เลยคันนี้ผมทำโปรโมชั่นนะครับ ราคาอยู่แค่ 299,000 เอ้ยเอาใหม่โทษที200,000ผมทำโปรโมชั่นราคาอยู่แค่ 289,000 ดูอยู่ลด10,000ที่ 279,000 เพราะโปรโมชั่นฟรีดาวน์ยังไม่พอนะครับ คันนี้ซื้อสดไม่มีแวตยังไม่จบอีก บริการรถเฉยฟรี1ปีเต็มๆรถเฉยคืออย่างเช่นรถไม่หายกให้แบตหมดเข้ามาจำให้น้ำมันหมดเข้ามาเติมให้ อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศซึ่งที่ PB มีให้ด้วย แล้วพอบอกนะครับว่าคันนี้คุ้มยังไง ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด XLT Auto แล้วมาดูเดี๋ยวว่าเป็นยังไงบ้างปะ สภาพว่าสวยใช่ไหมครับ เรามาดูห้องเครื่องเดี๋ยวว่าสวยขนาดไหน มา เหนียวน้อย ปึ๊บ นี่ครับ ตัวนี้เป็นระบบ TDCI นะครับผม ตัวนี้บอกได้ว่าทาง Ford เขาภูมิใจมาก เป็นความเร็วที่อัตราเร่งดีมากๆเลย คือเรื่อง Ford กระบะนี่ต้องยกให้เขาจริง ผมบอกได้เลย มาดูดีกว่าว่าสตาร์ทเป็นยังไงบ้าง โอ้โห คือขึ้นเหนือล่องใต้คันนี้จบ 4 ประตูกระบะด้านหลังเนี่ยเอาไว้ใช้งานได้ด้วย ผมว่าคุ้มนะครับ และราคางี้ 12,000 ออกได้แล้ว แหม่ มันคุ้มเหลือเกิน <coughs> ขอโทษครับ เปิดประตูมาเนี่ยบอกได้เลยว่าเซ็นทรัลตัวไฟฟ้าด้านนี้ นี่เบาะผ้านะครับผม ขึ้นลงสะดวกมี Airbag ABS พร้อม แอร์โอเย็นโคตร ยังไม่พอครับตัวนี้มาพร้อมของตัวหน้าจอนะครับผม ตัว DVD ด้านนี้ด้วยนะครับ นี่หน้าจอเขาตัวนี้ครับผม นี่เกียร์อัตโนมัติ สบายแล้ว คือด้วยความว่าออโต้มันขับง่ายครับ แล้วก็มันอเนกประสงค์ทั้ง4ประตูด้วยกระบะด้วยด้านหลังให้ดูดีกว่าเป็นยังไงบ้าง อ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฉีเคอะเอ้ยแต่ไม่ใช่ นี่ฮะ5คนนั่งได้แน่ๆ การันตี และคัน4ประตูออโต้มีในโชว์รูมนะครับ สภาพสวยด้วยรายได้ 12,000 ซื้อได้ด้วย ซื้อสดไม่มีแวต เยอะไปหมด ถ้าชอบคลิปนี้นะ อยากกดไลค์กดแชร์ผมนิดนึงครับ ติดกระดิ่งเพื่อภาพคลิปต่อไป รถผลจองประสบพิบาล3ติดกับซอยรามแห่ง159/1 เปิดตั้งแต่9โมงนะครับ ถึง6โมงเย็นคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ